สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับคลิปนี้สร้างเต่ากะได้พาท่านผู้ชมนะครับเนาะมาตามแนวทางของปู่หนึ่งศูนย์กันนะครับตอนนี้ก็สร้างเต่าได้มาอยู่ที่วัดปู่หนึ่งศูนย์กันแล้วนะครับเฮากลับมาเมืองแนวทางของปู่หนึ่งศูนย์ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ แนวทางของปู่หนึ่งศูนย์จะได้ตัวใดจะเน้นตัวใดให้มาในโค้งสุดท้ายแล้วนะครับเนาะโค้งสุดท้ายนี้ปู่จะเน้นให้ตัวใดฟันธงให้ที่ตัวใดนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมกันนะครับ ท่านผู้ชมเข้ามารับชมแล้วนะครับเนาะถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้กับทางเต่าเนี่ยนะครับเนาะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปนะครับเนาะ ไปครับเราไปเมืองแนวทางของปู่หนึ่งศูนย์กัน ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ปู่เพิ่นเน้นให้โค้งสุดท้ายแล้ว จะเป็นตัวใดไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยครับ
นมัสการปู่หนึ่งศูนย์ค่ะ
อ้าวอ้าวจะเริ่มพรจะเริ่มพร
ค่ะวันนี้พา เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ มาตามตัวเลขนะคะ ของปู่หนึ่งศูนย์นะคะงวดวันที่หนึ่งสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะสิเป็นตัวเลขตัวใดนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคลิปนำกันนะคะ ขอมารับชมรับฟังแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรานะคะ หมด Channel หมดมัด Channel แล้วค่ะสั่งต่อน้ำโชคเนาะค่ะเนาะค่ะ
ครับ
ครับ
โค้งสุดท้ายไปค่ะปู่อันนี้
โค้งสุดท้ายแล้วเหลือสามคู่
โค้งสุดท้ายเหลือสามคู่
คัดมาเน้นๆเลยมันบอกปูบัดนี้
อืม
คัดแล้วแล้วแม่นบ่ค่ะ
คัดแล้วคัดแล้วสุดคัดแล้วบัดนี้
สุดคัดแล้วนะคะเนาะ
ไผมากก็ได้ตัวนี้แล้วบัดนี้ครับ
ไผมากอะไรตัวนี้ เมื่อกี้คือเห็นมาเลขตัวใดเจ้ามือบ่รับล่ะค่ะ
มันเต็มมันเต็ม
มันเต็มมันอันเลยบ่ค่ะ ปู่
ห้าหนึ่งหกหกประตูเขาบ่รับเลย
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งหก
ห้าหนึ่งหนึ่งหกหกห้านี่บ่ค่ะ
ห้าหนึ่งหกนี่ละ
เลขสามตัว
ไปกลับเอาเด้อสามประตูหกประตู
เลขสามโต หกประตู
ครับ เป็นหยังคืออั้นแท้ปู่
เลขเล็กน้อยบอกเถียวก่อนเขาบอกมันบอกสามโตตรงๆเลยเด้
โอ้
เล็กน้อยมันขึ้นมาวิหารมันดื้อคืออย่างนี้มันได้ว่า
ครับ
มันมาตรงกับเลขปูนี่เลขปูฟันสิบหกอยู่นี่ฟันสิบหกตัวร่องจากสิบสองนี่
ครับ ครับ
สิบหกกับสิบสองนี่ฟันบน
ครับผม
เจ็ดหกนี่ฟันล่างนี่ มันเป็นเลขของปูพอดี
เดี๋ยวหน่อยมาห้องบอกตรงกันพอดีมันบ่ปู
เด็กน้อยก็มาบอกตรงกันแล้วก็คนหนึ่งก็บอกหาหนึ่ง
ครับ
อีกคนหนึ่งบอกหาหนึ่งก็สิเอาหาหนึ่งลงไปนำมันเป็นเลขเข้ากันหมดเด็ก
มันเข้ามาในสูตรอยู่เนาะ
เขามาในสูตรนี้เลขตัวนี้หาหนึ่งก็มีนี่
ครับ
หกนี่ห้า หกหนึ่ง นี่เลขหกเลย
เอาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ปู่เขียนสรุปให้เบิ่งนะครับผม
มาในโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
ครับโค้งสุดท้ายแล้วเหลือสามคู่ปู่ว่า
คัดให้เน้นๆ
เอา
ครับผม
บนล่างไปเลย เอาเลขเคียงบ่ว่าเอาเนาะ
เลขเคียงบ่เอาหรอกปู่
บ่เอาแล้วปู
ว่าเอาเนาะเอาจัดเลยเนาะ
เอาแต่จับ
จัดเต็ม
จับคู่
คู่แน่ๆโลด
เอาจัดเต็มไปเลย
เน้นๆไปเลยจัดเต็มไปเลย
มาบอลมาคนเดียวนะคะ
จับคู่ไปเลยเนาะ
ครับผม
จับคู่ไปเลยปู
บ่ต้องมีลีลา
บนล่างนะครับปู่
เอาบนล่างฟันแล้ว
ก็ เลข เลขวิ่งแล้วก็จับคู่ไปโลด
เลขวิ่งจับคู่ไปเลยนี่เอาเลขจับคู่ก่อน
หมดเลทสองเจ็ด
จับคู่แรก สิบสอง
หนึ่งสอง
ยังบ้าสิบสองอยู่คือเก่า <laughs> ตัวนี้มักเลย สิบสอง สิบหก สิบหก อันนี้ เจ็ดหก เจ็ดหก อันนี้เลขเล็กน้อยบวกเด้อตัวหนึ่งเด้อหาหนึ่ง เลขน้อย
หาหนึ่งเป็นเลขเล็กน้อยบอก
เป็นเลขเล็กน้อยบอก แต่ว่างามของเขาอยู่เด้ อันนี้ก็เด็กน้อยบอกคือกันแต่ว่ามันมาเขากับเลขปูนี่ หนึ่งหกนี่ เด็กน้อยบอกสามตัวเลยห้าหนึ่งหกเลยบอกมึงเช่านี่
บอกมื้อเช้านี่หาหนึ่งหกเลยบอกค่ะ
บอกที่ตั้งวิหาร
บอกบอกอยู่ไสกับปู
มัน ที่ตั้งวิหารนี่แหละเขามาปิดทอง
ป้าบอกเรื่องวิหารก็สิบ่คิวเติบอยู่บ่ค่ะ
มันดื้อไหมก็เลยว่ามันบอกเป็นก็เลยว่ามัน มันบอกถามถามยามันว่ามันบอกเลขบ่บอกมันบอกเถียวก้อนยาบ่เสีย
บอกสามตัวตรงๆเลยสี่ศูนย์ห้า
ศูนย์ สี่ศูนย์ห้าเลยมันบอกบ้านนี้ เดี๋ยวนี้มันบอก ห้าหนึ่งหกนี่มันเตรียมไปแล้วนี่หกประตูนี่ทั้งบ้านมันบ้าน อยู่อำเภอผมเต็มแล้ว
คือว่าเด็กน้อยบอกตัวนี้แต่ว่าเลขมัน
เด็กเต็มแล้ว
เลขตัวนี้มันเต็ม
หกประตูเต็มแล้วไหมเขาซื้อไหมใช่บ้านนั้นไหมซื้อไหมเออซื้อกันนะ ที่ว่าตายหมดหมดเจ้ามือขันมันออกมาตัวนี้ ตายโคโล
เฮ้ยปีนทอง
สิบ่ได้นั่งเคลียร์ดินเล่นคือยังว่าบ่
มันโดดล่มก็ลืม โดดล่มก็ว่าเพื่อยังว่าเจ้ามือหลงลืมข้าว ติดหนักเด้
ตายบ่ฟื้น
อืมบ่ฝืนเลยไงทวนทั้งรังผลละลืม ลืมเอาลม อันนี้มันตรงกันกับเลขปูนี่ปูฟันบนสองตัวนี่
ครับ
ฟันบนสองคู่มาปู
สองคู่นี่อันนี้ฟันลางอันนี้ของเล็กน้อยอีกผู้หนึ่งบอกมานี่มันมีสี่คู่นี่ละ
คิด อืม
ขันมันอันนี้
ตัว
กลมเลยนะกลมเลยนะ
อ่า
ครับ
กลมกลมไปเลย
กลมเด่นเลย อ่าตัวนี้เด่นที่สุดนี่ฟันบนนี่
ฟันบน
สิบสอง
สิบสองนี่
โอ้ยกว่าที่แล้วซื้อบักหลายหนึ่ง
อ่ะ
ไผสิว่าปูบากระสร้างปูสีขอบาผู้เดียวเรียกสิบสองนี่บน ฟันบน อันนี้กับบนคือกันเด้อนี่ร่อง
ครับ
มันมาเขากับเล็กเล็กน้อยบวกไทบ้านพอดี
ตัวร่อง
อันนี้กับบนคือกัน
สิบสอง
เน้นคือกัน
สองแปด
สิบสองกับสิบหกนี่
นั่นสิกัน
อันนี้กลมนี่ กลมนี่ฟันลางได้นี่ได้อ
เจ็ดหกล่าง
เจ็ดหกล่างเนาะค่ะ
เก็บหกฟันลางเลย ฟันลาง อันนี้กันล่องมันเล็กน้อยบอกคือกันนี่หาหนึ่ง
ครับ
ไปซื้อประตูเขาบอกเล็กน้อยถามลองถามมึง บานนี้เลขสามตัว สามตัว เอาตัวนี้เขียนเลยเอาเก้า
สามตัว
คือเบรกแห้งเดี๋ยวเนาะเจ้ามือลอตเตอรี่
หนึ่ง สอง
หมื่นเถอะเด้
สอง
งวดที่แล้วมันเล่นไว้บักหลายเก้าหนึ่งสอง
สามหนึ่งหก สามหนึ่งหก
เลขมันสวยเนาะ
นี่ละมันสิมาอีก คนเริ่มมัน คนเขียนว่ามันบ่มามันสิมาดิบัดนี้ หนึ่งหก สามหนึ่งหก ห้าหนึ่งหก ห้าหนึ่งหกนี่เด็กน้อยบวกเต็มไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สามหกประตูเต็มแล้ว
บ่รับแล้ว
มันจะทาง
ปิดรับแล้วนะครับ
หยุดรับแล้วสามตัว
อยู่ทางใดมี
ครับ
ยังยังซื้อได้อยู่ก็
ยังซื้อได้อยู่ก็หาเอา
ให้รีบรีบหาซื้อเลยนะครับเนาะ
อยู่ในบ้านเด็กน้อย
ถือว่าอยู่ในแถวนี้
บ้านเด็กน้อยที่เขาบวก
เต็มหมดแล้ว
บ่แถวนี้ยังซื้ออยู่ในบ้านนี่บ้านบ้านปู่อยู่นี่ซื้อได้อยู่แต่ว่าบ้าน โตคนบอกบ้านเด็กน้อยนั่น
บ้านข้างเคียงนี่บ่ อ๋อบ้านเด็กน้อยที่บอกนี้
บ้านเด็กน้อยคนบอกเลขนั่น หกประตูเต็มหมดแล้ว
ไม่
บ่ขายกันแล้วเต็มคือว่าบ่แม่นบ่ขายเต็มแล้ว
เจ้ามือนี่บ่แม่นย่านนะบ่
เขาว่าอันแล้ว เลขตัวนี้อันแล้วดิ
หันไปแล้วติ
บ่ว่า บ่ว่าที่เป็น สองตัวสามตัว
มันก็ มันก็สวยอยู่เลยล่ะตัว
หกประตูนี่นี่นี่ตัวอันตัวเต็มแล้ว
ตัวเลขตัวเลขสวยอยู่
ตัวนี้เต็มแล้วนี่ นี่ละไม่ซ้ำนี่ละหาหาสุด สี่หางสี่หาง เลข เลขเน้นบน เน้นล่าง จัดนั่นเลย
มีสามตัวน้ำเนาะสามตัวก็จะเป็นเก้าหนึ่งสองนะปู
อืม
ครับ
แล้วก็สามหนึ่งหก
มีแค่นี้เห็นบ่ครับ
ไอ้ไม่แค่นี้ละ
ครับผม
มันคงสุดท้ายแล้วเด้มันว่าหลายแล้วเด้
คือตัดคัดมาแล้ว
ตัดหมดแล้ว
นะครับผม
คัด คัดมาทุกสูตรแล้วนะครับ
ครับ
เอามากันหมดแล้ว
คัดมาทุกสูตรแล้วก็จะได้มาเน้นๆเลย
ครับ
ในโค้งสุดท้ายแล้ว
มีแค่นี้นะครับผม
นี่แค่นี้ บอกเลขไปแล้วซื้อว่าได้จักเทีย <laughs> ว่าได้บิด
ครับ
ว่าได้ จักเทียย่ำได้ก็ได้
เอาครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็น
เที่ยวก้อนก็บ่ได้
แนวทางของปูหนึ่งศูนย์นะครับเนาะในงวด
ครับ งวดวันที่หนึ่งสิง
นี่
หนึ่ง
หาครับผม
นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวกลางนี่เป็นสำรอง
ตัว ตัวตัวนายจับตามมันบ่ปัว
สองตัวนี่
สองสองชุดคือเก้าหนึ่งสองกับ
ตัวเก่งตัวเก่งนี่
กับ
นี่เอา
เก้าหนึ่งสองหาหนึ่งหกนี่ตัวเก่ง
ห้าหนึ่งหก
คูณกระบาดไปให้นี่เออนี่
ปูไปกากบาทแบงฉันคนเบิงสิว่าดับเสียเด้อ
บ่แม่นดับอืม
<laughs> เอาตัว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 เก่งแล้วเนาะนี่เนาะ
ดับ อืม บ่แม่นตัวเก่งไหมห่วย
อันนี้คือตัวเก่งนะครับท่านผู้ชมตัวที่ว่าเน้นๆนะครับ
ตัวเก่งนี่กระบาด
คือเก้าหนึ่งสองกับหา
เน้นๆนี่
ห้าหนึ่งหก
หนึ่งหกนะครับ อันสามหนึ่งหกนี่เป็นตัวร่อง
บ่แม่นกระบาดดับ
ตัว
นะครับ
ดิ
รอง
ผม
บ่มีเลขดับอยู่นี่คันเขียนให้แล้วบ่เขียนเลขดับให้ดอก
ครับ
ฮะ
ปู่บ่เขียนเลขดับให้
เอาเอาไว้สั่นนะปูเอาเดี๋ยวเข้ามามึง
ครับผม
วิ่งบนกับสิบสอง วิ่งล่างกับตั้งนี่ล่ะตัวตัวกลมให้นี่ล่ะ
ครับ อันนี้กันบนเนาะครับปูสิบหกนี่กันบนเนาะครับ
วิ่งได้เลยนี่ กันบน
หาหนึ่งนี่กันล่างนะครับ
กันล่าง
ครับผม เน้นบนนี่ก็หนึ่งสอง
อืม
หนึ่งสอง
นะครับเน้นล่างนี่เจ็ดหก
อืมนี่มาทางนี้เป็นล่างนี่
บ่ต้องกลับเนาะครับปู
มาทางนี้เป็นบนมาหอดนี้
ครับบ่ต้องกลับเนาะครับ
บ่ต้องบ่ต้องกลับฟันเลย
หมดเพิ่นไปซื้อมาแล้ว
ฟันหนึ่ง
เว้าปุ๊บซื้อปั๊บ
นั่นยังล่ะ
ศูนย์หนึ่งหก
สิบหก
สิบหกโอ้ยมันเอาไปแล้วว่าซั่น
มีสามใบแล้วปูนุ้ยเอาก่อนเลย
เอาครับท่านผู้ชม
เอาไปแล้วว่าซั่น
แคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทางนะครับผม
เอาเขาบอกอีหลีเขาว่าเต็มแล้วเลขตัวนี้หกประตูทั้งสามตัวทั้งสองตัว
เอานะครับท่านผู้ชมแนวทาง
อยู่บ้านเด็กน้อยคนที่บอกเลขกันนะ
ของปูหนึ่งศูนย์นะครับเนาะในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
บอกว่าเอาตัวซ้ำกันกับบักยังดังๆอยู่เลยนี่คนอำเภอเป็นเด็กน้อยดังๆอ้ายยังบ่ฮู้เลยบ่
บักไอ้นั่นตัวบักบาทบักโบหยังเลยละ
อืม
ที่บอกเลขถือดีๆนะ
เออเออ
โมโหเด้
เล็กหน่อยดอก
แคปหน้าจอท่านผู้ชม
ถ้าหมดถ้าบุญถ้าหยังไปนำเฝ้ามันอยู่นั่นไหม
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่
บักอิหยังกันล่ะ
งวดวันที่หนึ่ง
นั่นนะ
หนึ่งสิงหา
สิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ แคปหน้าจอไว้คันหมดถือ ท่านผู้ชมหมดจะบอกข่าวเด้อ
อืม <laughs>
หมดจะเงียบเงียบ <laughs> เอาค่ะแคปหน้าจอสำหรับแนวทางของปูไว้นะคะ ปูหนึ่งศูนย์นะคะ ก็จะเน้นไปที่ข้างบนหนึ่งสองค่ะ ข้างล่างเน้นไปที่เจ็ดหกนะคะ กลับบ่ปู
กลับว่ากลับก็แล้วแต่แต่ว่าปูฟันไปแล้วปูก็คือว่ากลับ
แล้วแล้วแต่คนสิกลับเนาะ
แล้วแต่ไผสิกลับเนาะ
แล้วแต่ผู้สิกลับอืม
กับตัวเลขไม่ให้
ซื้อเลขบ่กลับก็ตับแตกก็ยังว่าอยู่
มา
กับตัว
หมู่บ้าน
มาจากนี้มานี่เป็น
แนวทางเนาะ
ค่ะ
บนจากนี้ไปนี่เป็นล่างคือเลขวิ่งได้วิ่งได้ทั้งทั้งทั้งสุดโตเลยนี่ให้เป็นเลขวิ่ง
ค่ะ จังขึ้นไม่เลย
วิ่งหนึ่งวิ่งสองก็ได้มันว่าปูบนนี่
นำเลย แมน
ล่างนี่วิ่งเจ็ดวิ่งหกก็ได้
อ่าวิ่งเก็บวิ่ง
ค่ะ
นะครับเนาะ
หกก็ได้วิ่งห้าวิ่งหนึ่งก็ได้นี่กลุ่มนี่ทั้งสองตัวนี่มาทางล่างสองตัวนี่ฟันบน
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
นี่เลขเล็กน้อยบอกอันแล้วนี่กาบาทใบนี้บ่แม่นว่าเลขดับดินี่
เอาค่ะ ห้าหนึ่งหก ค่ะคืออันแล้ว
เลขเด่นนี่นี่อ่าเลข เลขเลขตัวนี้อันแล้วนี่ทั้งหกประตู
เด่นอันแล้ว
เต็มแล้ว
<laughs> เว้าผิดเด่นอันแล้วสิว่าเรื่องซี่เอานะคะแคปหน้าจอไว้สำหรับ
ครับ
โค้งสุดท้ายแล้วเนาะปูเนาะ
แมน
ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยๆไปนำกันสำหรับวันนี้สวัสดีค่
ไผมากกับตัวนี้ล่ะ
สวัสดีค
ะ
สวัสดีครับ
รับ